นี่เม็ดเบาบับ เม็ดที่แกะแล้วกับยังไม่ได้แกะค่ะ เม็ดเบาบับค่ะ นี่คือลูกเบาบับค่ะ จะผ่าแกะเม็ดลูกเบาบับ อันนี้นะคะ เม็ดมันคล้ายๆมะรุมเลยค่ะ เม็ดเบาบับ เม็ดเบาบับ ฝักคล้ายๆฝักนุ่น เม็ดคล้ายๆเม็ดมะรุมค่ะ นี่เม็ดเบาบับ เม็ดเบาบับค่ะ เม็ดมันประมาณนี้คล้ายๆเม็ดมะรุมเลยข้างในจะสีดำ